โอเค แบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะครับ ใช้ port value ควบคุมการทำงานหรี่ไฟของ LED 1 และ LED 2 นะครับ เริ่มที่ LED 1 เริ่มต้นนะครับ ค่าเป็น 1024 นะครับ พอค่อยๆหมุนปุ๊บค่า LED 1 ลดลง ค่า LED 2 เพิ่มขึ้น LED 1 ก็จะหรี่ลง LED 2 ก็จะติดนะครับ เพิ่มขึ้น พอหมุนไปจนสุดนะครับ LED 1 ก็จะลดลงเรื่อยๆ LED 2 ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกัน โอเค พอ LED 2 หมุนจนสุดนะครับ L ตัวของ LCD ตัวของไฟหลอดที่ 2 ก็จะติดนะครับ แล้วก็ไฟของหลอดแรกก็จะดับครับ ผลลัพธ์การทำงานของแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ ให้ LED 1 LED 2 แสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่ LED 1 100% ไฟติด 100% นะครับ LED 2 พอหมุนมาปุ๊บ ตอนนี้ LED 2 29% LED 1 73% ไฟ LED 2 จะติดขึ้นมานิดนึง แต่จะเบากว่าไฟ LED 1 ต้องหมุนมาตรงกลาง <coughs> ตอนนี้ไฟเท่าๆกันแล้วนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เท่าๆกัน พอหมุนสุดปุ๊บ โอเค LED 1 ก็คือจะหรี่จนเบาจนเกือบดับนะครับ และ LED 2 ก็จะดันเป็น 100% แทน